เป็นไงหล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม แม่ แก๊งเพื่อนนี้มันกล้าวใจสุดๆ สวัสดีครับเจเจนะครับครับผมเป็นเต็มครับ ช่วยเราผมหน่อยครับ พี่เจ้าเป็นจอครับผม เอาละครับ แก๊งนี้นะครับเขามาพร้อมกับตุ๊กตาประจำตัวของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใคร ที่ประมูลในรอบนี้แล้วชนะไป คุณจะได้ไปรวดเดียวนะครับผม4ตัว 4ตัว
อาร์ตครับ
บอกลายแทงหน่อยเซ็นไว้ตรงไหน
ตอนแรกอยากเซ็นที่หัวใจข้างซ้าย
แต่ทำไม
แต่ว่า มีลายหัวใจอยู่แล้วก็เลยเซ็นที่อกข้างขวาแทน
ไม่เป็นไรเนาะ ชื่นชมได้ทั้งซ้ายและขวาว่างั้นเถอะ นะครับผมอะไรครับยังไงฮะ
ของผมนี่ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยครับ
อะไรนะ
เซ็นทั้งหน้าเซ็นทั้งหลังเลย
คุณไม่ย้อมดำไปเลยเหรอ
จะได้เห็นทั้งหน้าแล้ว
โอเค ครับผม เอาละครับผมนะฮะ
ครับก็ผมก็เซ็นตรง หน้าเสื้อเลย ตัวใหญ่ๆน่ารักน่ารัก เดี๋ยว ตรงนี้ก่อน
น่ารักจังน่ารักจังโอเค
พี่ปิ๊งต่อครับ
ปิงครับบอกลายแทงนิดนึงฮะ
ก็เซ็นที่หัวใจด้านซ้าย
ครับผม
อาร์ตพูดก่อนนะผมจะดูแย่เลยอ่ะ
ผมไม่ได้ขโมยนะครับผม
เอาโอเคตุ๊กตาพื้นที่ไม่ได้เยอะมันก็จะมีพื้นที่ทับซ้อนกันได้บ้าง นะครับแต่ว่าใครที่ได้รับไปบอกเลยว่าฟินแน่นอนและการประมูลในรอบนี้เริ่มต้นที่ 3,900 บาทนะครับเพราะว่าวิจัยและนวัตกรรมด้าน HIV 3,900 บาทให้อัดประเดิมก่อนเลยนะฮะให้จังหวะกันสักหน่อยกับ3,000สักหน่อยถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง เอา อาร์ต
3 2 1
ว่าไง ฮะสี่อะไร 4,000 5,000 5,000 5,000 ว่าไง ตรงไหน 10,000ตรงไหน ตรงไหน ด้านนู้น10,000โอเค ว้าว 10,000โอเคเราอยู่ที่10,000ก่อน ขอให้แบบเร็วสุดด้วย เจเจบ้างครับ
มาให้จังหวะหน่อย
3 2 1
ตรงไหน ตรงนี้เท่าไหร่ 20,000 20,000
เจเจให้จังหวะ20,000แล้ว
ไปครับ
พงครับพร้อมไหมฮะ 3 2 1
25,000
และปิงครับผม25,000แล้วครับปิงพร้อมลุยนะ
ครับผม
อ่ะยังไม่
ไหน ยังไม่ได้นับนะครับ
เดี๋ยวไม่จังหวะเดี๋ยวจับคนละจุดกันอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
มาปิง
ครับผม1 2 3ไป
ตรงไหน ตรงนี้เขาว่าไงเอาว่ายังไงว่ามาก่อน
ครับ
30,000 30,000นะ
30,000
30,000ตรงนู้นเห็นยกอยู่เท่าไหร่ ฮะ
จะ
เดี๋ยว
สี่
คุณพี่ชูมา
40,000
40,000
40,000แล้วครับตอนนี้ จริงๆผมก็ดีใจ
ว้าว โอ้ยที่40,000ครับ
แล้วมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ด้านนี้ด้านนี้ เท่าไหร่นะครับ 50,000ดูก่อนดูก่อนห้าอีกแล้วห้าอีกแล้ว
คือเราก็เป็นธรรมดาเหมือนกันนะคุณปิงครับ ตอนแรกเราก็ประมาณหน่อยอยู่ข้างล่างนะ
รู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
มาแล้วก็รู้ เอาอันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนึ่งนะปิง อันนี้คือ character ตัวละครเราหรือตัวตนจริงๆคุณปิง จริงๆนะโอเค อ่ะน้องๆรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้นะกับการได้ร่วมมือกับ อ่ะก่อนเดี๋ยวให้ทุกคนพูดเลย
ก็ดีใจนะครับผมที่ได้เจอทุกคนนะครับว่า อยากเจอทุกคนมากจริงๆอยากบอกทุกคนว่าผมรักพวกคุณมากแค่ไหนครับผม I love you all.
เจเจครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับทุกคนที่อยู่ในฮอลล์แล้วก็นอกฮอลล์นะครับ มากันตั้งแต่เช้าเลยนะครับเหนื่อยกันบ้างไหมครับ
เดี๋ยว รวมๆกันแล้วคน เนี่ย
ครับ ก็
แบ่งให้พูดบ้างนะ
อ่ะงั้น
เลย
โอเคนะให้พงต่อเลยนะ
อยากให้พูดก่อน
พงต่อเลยครับ
โอเค ครับ ให้ฟังมันดูใจหายนะขอบคุณนะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้มามีส่วนร่วมในวันนี้ผมก็ ชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
โอเค ปิงครับอยากจะบอกแฟนๆวันนี้มารอเราบ้าง
ครับ ก็ คือเรามีความสุขที่เห็นแบบ
ทุกคนมาเนาะ
ใช่ใช่ตั้งแต่ยืนรอข้างนอกได้ยินเสียงกรี๊ดก็ ขอบคุณมากครับทั้งคนที่อยู่ข้างในและข้างนอกด้วยแล้วคนที่อยู่ข้างล่างหรือว่า
ใช่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้ก็ได้ นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ปรบมือให้กับพวกเขาก่อนหนึ่งแมตช์ครับ ต่อนะ ต่อเลยครับผมเมื่อกี้เราค้างเอาไว้ที่ 50,000 ครับ ทุกคนว่าไงครับ 4 ตัวนะพร้อมลายเซ็น 50,000 นะครับ 50,000 บาทครั้งที่ 1 ครับ 50,000 บาทครั้งที่ 2 60,000 ครับด้านหน้าครับ ทำบุญร่วมกันนะครับ ใช่ตอนนี้ Be On Cloud ยิ้มนะครับงานนี้ถือว่าทุกคนบอกว่ามาด้วยใจจริงๆขณะเดียวกันเชื่อว่าผู้ป่วย HIV ก็น่าจะดีใจไปด้วยเหมือนกัน 60,000 บาทครั้งที่ 1 ครับ 60,000 บาทครั้งที่ 2 60,000 บาท ครั้งที่ 3ครับผมขอบคุณมากๆครับ เอ๊ะ วันนี้คุณพี่6 ตัวแล้วนะ 6 ตัวแล้วนะครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ คุณผู้ป่วย HIV น่ารักมากปรบมือให้กับคุณพี่หน่อยครับ น่ารักมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรมามอบความสุขอีกเยอะเลยนะในวันนี้ครับผมขอบคุณแก๊งด้วยครับ